สวัสดีครับ ปัจจุบันนี้เกษตรกรที่ปลูกพืชผักส่วนใหญ่จะมีปัญหาดินขาดความอุดมสมบูรณ์นะครับ และมีปัญหาเชื้อโรคตกค้างอยู่ในดินครับ ซึ่งทำให้ผักที่ปลูกไว้ไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควร และหากจะนำดินที่มีความสมบูรณ์มาปลูกเนี่ยนะครับ ก็อาจจะต้องผ่านกระบวนการบำรุงดิน ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ยุ่งยากและก็ใช้เวลานานอีกด้วย ที่โรงเรียนสถาพรวิทยาจังหวัดนครปฐมนะครับ ได้มีวิธีแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยการนำผักสวนครัวที่ปลูกไว้มาปลูกในต้นกล้วย แต่ว่าจะมีวิธีการอย่างไรไปชมพร้อม ๆ กันครับ วิธีการปลูกผักในต้นกล้วยนะครับ เริ่มจากเพาะกล้าผักที่ต้องการปลูกไว้ให้มีอายุ 15 วัน ผักที่ใช้ควรเป็นผักอายุสั้น มีรากสั้น ไม่ต้องการแสงแดดมาก และควรเป็นผักที่กินใบครับ อย่างเช่นผักกวางตุ้ง ผักสลัด ผักคะน้า ต้นกล้วยที่เอาผักมาปลูกต้องเป็นต้นที่ออกเครือแล้ว และพร้อมที่จะโค่นต้นทิ้งนะครับ จากนั้นลอกกาบที่แห้งออก เลือกจุดที่จะปลูกโดยใช้มีดเจาะต้นกล้วยให้เป็นรูสี่เหลี่ยม ในแนวทะแยงมุม 45 องศากับพื้นดิน รูที่เจาะจะต้องมีขนาดเท่ากับกล้าผักที่เราเพาะเอาไว้ครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ผักและวัสดุเพาะกล้าหลุดออกจากต้นกล้วยเวลารดน้ำ วิธีการปลูกก็ไม่ยุ่งยากนะครับนำกล้าผักที่เพาะไว้ใส่ลงไปในรูที่เจาะไว้ แล้วรดน้ำตามทันที เพื่อให้วัสดุปลูกนั้นยึดกับต้นกล้วยได้เร็วขึ้น และหลังจากนี้จะให้น้ำ 2-3 วันต่อครั้ง เมื่อปลูกครบ 1 สัปดาห์ จะใช้น้ำหมักชีวภาพผสมน้ำฉีดพ่นเพื่อบำรุงใบผัก การปลูกผักสวนครัวด้วยวิธีนี้นะครับ ต้นผักจะดูดเอาน้ำจากต้นกล้วยทำให้ไม่ต้องรดน้ำบ่อย ต้นกล้วยหนึ่งต้นนั้นสามารถเจาะรูปลูกได้รอบนะครับ และต้องเว้นระยะห่างการปลูกให้เหมาะสม เพื่อให้ผักเจริญเติบโตได้เต็มที่ การปลูกผักวิธีนี้นะครับ ผักจะเจริญเติบโตเร็วกว่าการปลูกในดินถึง 10 วันครับ และผักที่ได้จะมีรสชาติดีหวานกรอบ เพราะว่าได้รับธาตุโพแทสเซียมจากต้นกล้วยนะครับ ซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ปุ๋ยเคมีในการบำรุง